มาดูที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 กันต่อนะคะ ก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมค่ะ เดินหน้ารณรงค์สวมหน้ากากอนามัย 100% ค่ะ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการที่ตลาดค่ายสุรนารีค่ะ โดยที่ตลาดร่วมใจปตท.กองทัพบกนะคะ ภายในค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ทางกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม โดยพลตรีชลิตบรรจงปรุ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ะ ก็พร้อมด้วยนายไพบูลย์พฤกษ์พนาเวศนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมนะคะนำกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 21 เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขชุมชนค่ะ แล้วก็ตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เดินรณรงค์ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยพร้อมทั้งแจกหน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ให้กับประชาชนภายในตลาดร่วมใจปตท.กองทัพบก ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 เพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคค่ะ ที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแห่งนี้นะคะ
โดยหลังจากที่การระบาดของไวรัสโควิด -19 กลับมาระบาดเป็นรอบที่2นะครับก็ส่งผลทำให้ประชาชนได้มีความตระหนักถึงการป้องกันไวรัสโควิด -19 เพิ่มมากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะเดินทางเข้าไปในแหล่งชุมชนเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ สังเกตได้จากจำนวนประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแห่งนี้มีจำนวนลดลงครับซึ่งทางกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ซึ่งเป็นผู้ดูแลตลาดแห่งนี้ได้มีการวางมาตรการความปลอดภัยไว้เป็นอย่างดี ทั้งการจำกัดจุดทางเข้าและออกตลาดนะครับรวมไปถึงได้มีการจัดตั้งจุดคัดกรองที่จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าตลาดพร้อมทั้งยังต้องลงทะเบียนในระบบไทยชนะและก็ล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะเข้าไปซื้อสินค้า ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยสินค้าในตลาดแห่งนี้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ